สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็ เรียกว่าเรื่องงามยามดีฮะ เรียกว่าอยากจะมาลุยกับบาโฟเมดบูก็ว่าเห็นหลายคน ได้กันไปเยอะแล้วฮะ ผมก็อยากสู้ <laughs> อยากสู้ด้วยฮะ แต่อย่างที่บอกไปว่าตัวคีย์เดี๋ยวผมต้องไปซื้อมาก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้เองได้จากอะไรทุกคนก็คือได้จากการกินอาหารด้วยนะ ผมมีกินอาหารแล้วก็ได้มาคือไออาหารเอาไออันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยวะนี่ฮะมิลลิเนี่ยฮะ อาหารของจานน้องมิลลีนะฮะสามารถมีโอกาสในการได้ตัวของคีย์ด้วยนะครับ ก็ใครที่แบบ จะหาจากไหนก็มีอีกทางหนึ่งทุกคนกินอาหารแต่บอกกันเลยว่าได้ไม่ได้เยอะนะฮะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นลุยฮะ นะฮะแล้วก็ ทุกวันเราจะเปิดได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งก็คืออย่าลืมมาเปิดกันทุกวันทุกวันแล้วกันทุกคนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรา ไปซื้อก่อน ไปซื้อก่อนผมมีใช้ diamond ทั้งหมดนะฮะห้าพัน ไปเลย ห้าพันได้ร้อยอันใช่ไหม ได้เท่าไหร่วะเออร้อยอันทุกคนได้ร้อยอันนะก็เดี๋ยว เนี้ยวลุยกัน ร้อยอันว่าได้เท่าไหร่นะฮะลองดูว่าสมมติว่าเรามีงบอยู่ ห้าพัน diamond นะครับแล้วอยากจะลุยเนี่ย มาดู rate แล้วกันว่ามันโอเคไหมนะครับงั้นเดี๋ยวขอขออนุญาต ขอเอาเอาหนึ่งทีก่อน อะไรอ่ะ โอ้ได้ม่วง ไม่นะ เอาใหม่เอาใหม่ต้องรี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 อึด โอ้โหไม่นะได้สีม่วงขออีกที เดี๋ยวเปิดห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดห้าเดี๋ยวเปิดห้าละ อือหือเค็มปืด เค็มปืดเปิดไปห้าอันห้าอันโอ้โหของมึงเด้งก่อน spoil กูแล้วมีอะไรมั่ง ไม่มีแดงสักอันสุดยอดไปเลยครับเอามีทองอันนึงก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่ทองหรอกมันก็ไม่ทองมันทองทองลอกอ่ะ มันทองลอก มีไหม มีไหมโอ้โหเลือกได้ดีเลือกได้ค่อนข้างดีม่วงหมดค่อนข้างดีค่อนข้างดีเลยเลือกค่อนข้างดีไปต่อค่อนข้างดีมากๆนี่อะไรเอ่ย อะไรอ่ะ อ๋อได้ รูนเนี่ยเหรอ รอ ได้รูนก็ยัง เฮ้ยแต่คนบอกมันออกง่ายนะ ผมได้นี้เหรอรูนนี่เหรอ โอเคโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณนะไปต่ออะอยากได้ซ้ายขวาซ้ายขวาล่างซ้าย นะฮะมีอะไรบ้างเอ่ยมีเอ่ออาหารนี่อะบาโฟเมต ไอตีบวกไอตีบวกไปต่อไปต่ออีกห้าอันมีอะไรไหมมีสีทองมาอันนึงคือ ที่สุ่มเฟืองสามอัน ไปต่อไปต่อไปต่อขอขวาก็ได้ขวาก็ได้โอ้โหมึงอันนี้ม่วงหมดแน่นอนอืมอย่างดีอย่างดี โอ้โห โอ้โหเป็นไงต่อเป็นไงต่อโอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยออกหน่อยออกหน่อยตึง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 มึงอื้อหือเลทมึงสุดกับกูเกินสุดกับกูเกินไปยังไงไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โหได้รู้อีกแล้ว <laughs> คือรูนมันได้ง่ายใช่ไหมทุกคนบอกผมทีคือรูนอันนี้มันออกง่ายเหรอ อันนี้ก็ไม่ออกเลย <laughs> โอ้ยม่วงหมดเลยอะทุกคน ม่วงหมดเลยแล้วมันยังไง อืมมันก็ไม่มาไงมันก็ไม่มาไงมันก็ไม่มาไงแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ โอ้โหเออเจ็บปวด เจ็บปวด โอ้โหเลทมันโหดอยู่นะเอาจริงทุกคนเฮ้ยเลทมันไม่ธรรมดานะเนี่ย เลทมันแบบ แบบ หน้าเมะเลยอะจริงมันมันเอาเราแบบ แบบแห้งกริบเลยอะ คือสีทองก็ไม่ออกเป็นทองปลอมด้วยทองลอกอีกออกเป็นทองลอกให้ผมอีกอันนึง ไอ้ทองลอก อือ โอ้โหม่วงหมดมั้งน่ะ เป็นไงล่ะดีเกมมันไม่เคย ทอดทิ้งผมหมดแล้วฮะ เรื่องสีม่วงสีม่วงเนี่ยคือให้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงฮะผมไม่ต้องขอมันก็ให้ครับ อืมทองมาอันหนึ่งคือทองอะไรคือทองเฟืองอีกแล้วว่ะ อันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วนะไม่มาเลยเหรอเฮ้ยดูเลทสิทุกคนทุกคนดูเลทมันสิ ดูเลทมันสิ โอ้โห ไม่มาว่ะแต่รู้สึกว่าโอ้โหได้พวกแบบโมราคอโมราคอยเยอะนะคือผมว่าใครที่แบบ ใครที่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้ทำแมวนี่ผมว่าแมวแม่งกระจุยจริงกระจุย <laughs> กระจุยกระจุยมากผมขออนุญาต ทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียวขอลองทีเดียวจริงนะฮะแล้วก็จบคลิปเลยนะแบบเพราะว่าเผลอไปเลยเผลอไปเลยเผลอเป็นยังไงพอเป็นแมวปุ๊บแม่งเหมือนเดิมแม่งไม่ได้เหมือนเดิมขออีกทีเฮ้ย ได้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะ พอละ พอละโอเคทุกคนก็ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเลทมีให้ดูแล้วนะมีอุทาหรณ์สอนใจให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่า <laughs> อย่ารีลองตามแต่ว่าเป็นถ้าเกิดเป็นเพชร diamond ทุกคนก็สุ่มไปเหอะเอาจริงผมว่า diamond เหลือๆก็สุ่มไปเหอะครับแต่ว่าถ้าใครต้องใช้แมวเราก็พยายามเช็คนิดนึงนะว่าไหวหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับ